สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Swatch Sistem51 ตัว Sistem Through กันนะครับ นาฬิกาตระกูล Sistem51 นะครับ เป็นตระกูลเครื่อง automatic ของทาง Swatch นะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบกันนะฮะว่า Swatch เนี่ยเขาก็มีเครื่องที่แบบเป็น auto ด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นเครื่อง in-house ด้วยนะครับ ผลิตแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเองเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรือนเนี่ยมันก็จะมีความน่าสนใจหลายอย่างนะฮะ อย่างแรกเลยเนี่ยคือเรื่องของหน้าปัดก่อนเลยนะครับ หน้าปัดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเข็มวินาทีเนี่ยมันก็จะกวาดเนียนๆแบบนี้นะครับ ตามภาษาเครื่อง automatic นะฮะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมันจะมีการดีไซน์หน้าปัดแบบเป็นกึ่งกึ่ง skeleton นะครับ ตรงกลางเนี่ยเราจะเห็นเครื่องยนต์กลไกตัวเฟืองตัวชิ้นส่วนด้านในตัวเครื่องอ่ะออกมาแบบประมาณนึงนะฮะ ไม่ถึงขั้นทะลุปรุโปร่งมากนะครับ แต่เห็นแค่บางส่วนนะฮะ แล้วก็ถัดออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีการโชว์ตัว plate วันที่ด้วยนะครับ ซึ่งเรือนเนี่ยเขาเหมือนมีการดีไซน์เส้นสีเงินเงินตรงนี้นะครับ แปะทับตรง plate วันที่ไปอ่ะล้อมรอบเป็นวงกลมนะฮะ แล้วก็เปิดมาแค่ช่องด้านขวานะครับทำให้เราก็จะพอเห็นตัววันที่แบบบางๆอยู่บ้างนะฮะ คือถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นแบบวับวับแวมแวมอ่ะนะครับ เลขทั้งหลายเนี่ยโผล่มานิดนึงนะฮะ แล้วเราก็จะเห็นตัววันที่ที่แบบมันเปิดมาเต็มๆเนี่ยที่ช่องด้านขวาตรงนี้นี่เองนะครับ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ถือว่าเก๋ๆดีนะฮะ มีการปิดไว้นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็โชว์ให้ดูนิดนึงนะฮะ แต่จุดหนึ่งที่ผมว่ามันอาจจะยังมีความขัดใจผมอยู่บ้างนะครับเรือนนี้นะ คือไอ้ส่วนเงินๆนี่แหละนะครับที่แบบมันเป็นชิ้นด้านบนที่มันเอามาแปะเนี่ย ผมว่ามันดูแบบไม่ได้เป็นชิ้นส่วนที่เนียนตามากเท่าไหร่อ่ะ คือถ้าเกิดเรามองจากตรงนี้นะฮะ เราแบบไม่ได้แกะชิ้นส่วนมาดูนะฮะ ผมจะแอบรู้สึกว่าชิ้นส่วนสีเงินที่แปะด้านบนน่ะ มันมีความแบบเหมือนกระดาษอะนะครับ คือการทำสีเงินเงินแล้วก็ texture มันแบบไม่ได้ดูเนียนมากอะเหมือนเป็นการเอากระดาษแข็งสีเงินมาอัดขึ้นรูปนะฮะ แล้วก็มีการแต้มสีดำๆเป็น marker ลงไปอะแล้วก็แปะลงไปมากกว่านะครับ คือยังดูแบบไม่ได้แพงมากนะฮะ อันนี้ว่ากันตามตรงนะครับ แต่ถ้าเกิดมองระยะปกติเนี่ยสะท้อนแสงเล่นเงาเนี่ยถือว่าโอเคนะ มีการเล่นสีเงินเงินเนี่ยได้เก๋ๆดีนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะฮะ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานของเรือนนี้นะครับ ก็สามารถดึงเม็ดมะยมเนี่ยออกมา1ทีนะฮะ แล้วก็หมุนขึ้นนะครับ เป็นการหมุนจานวันที่แบบนี้นะครับ จังหวะหมุนเนี่ยเราก็จะเห็นจานวันที่เนี่ยเคลื่อนทั้งแผงเลยนะฮะ เพราะว่าเขามีการแบบเปิดแบบเกือบๆจะโปร่งมาให้แบบนี้นะครับ ดึงออกมาจนสุดนะครับ ก็เป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ อันนี้ก็ฟังก์ชันง่ายๆเลยของเครื่องตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้กันนะ ก็คือการขึ้นลานด้วยมือนะครับ ปกตินาฬิกาที่เม็ดมะยมอยู่ด้านขวาเนี่ยเราจะขึ้นลานด้วยการหมุนขึ้นใช่ไหมฮะ แต่เรือนนี้เนี่ยหมุนขึ้นไม่ได้นะครับ ต้องทำการหมุนลงนะฮะ เพื่อเป็นการขึ้นลานด้วยมือนะครับ อันนี้จะเป็นความแบบขัดแย้งซะหน่อยนะฮะ ตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็มีรูมาให้ด้วยนะฮะ เข้าที่มืดเนี่ยเรืองแสงประมาณนึงนะครับ แต่อย่าไปคาดหวังมากนะ นาฬิกา Swatch เนี่ยหาเรือนที่แบบ lume ดีๆได้ยากอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวเรือนเนี่ยเป็น stainless steel นะครับ แล้วก็เรือนเนี่ยผมว่าทำมาโอเคนะฮะ แล้วก็เวลาลูบๆดูเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงแบบความ smooth ประมาณนึงนะฮะ ถึงแม้ว่าเวลาเรามองด้วยตาเนี่ยเราจะเห็นริ้วๆที่แบบมันไม่ได้เรียบเนียนเป๊ะเวอร์มากนะครับ แต่จับๆเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็โชว์ตัวเครื่องของ Sistem51 มาแบบนี้นะครับ คือ Sistem51 เนี่ยหลายๆเรือนนะฮะจะมีดีไซน์ตัวเครื่องด้านหลังที่อลังการมากนะครับ แต่ว่าเรือนเนี้ยก็ถือว่าเป็นรุ่น basic นะฮะที่แบบเครื่องเนี่ยยังไม่ได้ดีไซน์อะไรมาแบบจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองไปดูในช็อป Swatch นะฮะ ลองไปพลิกดูด้านหลังตัวเครื่องมากๆเลยอะ มีหลายเรือนมากเลยนะที่ฝาหลังอ่ะสวยกว่าด้านหน้าอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นกิมมิคอย่างหนึ่งของตระกูลนี้นะฮะ ส่วนตัวสายเนี่ยให้มาเป็นสายยางซิลิโคนนะครับ texture จะด้านๆหน่อยนะฮะ แต่ว่ายังรู้สึกว่าใส่ได้ง่ายอยู่นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็มีการเสาะร่องระบายอากาศมาแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยเรื่องการระบายน้ำระบายเหงื่อนะฮะ บานพับก็เป็นเหล็กมาแบบนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะฮะ วัสดุอะไรอย่างเงี้ย Sistem 51 ตระกูลที่เป็น Stainless Steel เนี่ยทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนขนาด case size นะฮะวัดออกมาเนี่ยประมาณ 42 มิล ความหนาเนี่ย 13.6 นะฮะ ความหนาเนี่ยถือว่าประมาณหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ส่วน lug to lug เนี่ย 50.6 มิลนะครับ ส่วนน้ำหนักเนี่ยเรือนนี้ไม่เบาเท่าไหร่นะฮะ จากการจับดูนะรู้สึกได้เลยถึงความที่ตัวเคสเนี่ยจะถ่วงๆหน่อยนะครับ ชั่งออกมาเนี่ยอยู่ที่ 82 กรัมนะครับอ่ะจริงๆ ถ้าเกิดไปเทียบกับนาฬิกาทั่วไปอ่ะที่เป็นนาฬิกา stainless steel อ่ะอันนี้ถือว่าเบาแหละนะครับ แต่ Swatch อ่ะผมก็คุ้นเคยกับการที่ Swatch มันต้องเบามากไงนะฮะ ดังนั้นเนี่ยพอเรือนเนี่ย stainless มันมีความตันๆนะครับ มันก็เลยมีความหนักกว่านาฬิกา Swatch ทั่วไปแน่นอนนะฮะ อย่าง Big Bow ที่ว่าใหญ่ๆนะครับ 47 มิลนะฮะ ไซส์แบบใหญ่เบ้อเริ่มเลย ยังออกมาแบบ 40 กว่ากรัมเท่านั้นเองนะครับ อันเนี้ยเรียกว่าหนักกว่า Big Bow เนี่ยประมาณ 2 เท่าเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆ หลายคนอาจจะชอบมากกว่าก็ได้นะครับ เพราะว่านาฬิกาเนี่ยบางทีมันเบาเกินไปอ่ะ มันจะโหวงๆหน่อยนะฮะ เวลามันมีfeeling มีความถ่วงๆนิดนึงบนน้ำหนักข้อมือเนี่ยมันก็อาจจะให้ความรู้สึกแบบเป็นเหล็กตันๆ ดูแข็งแรงบึกบึนมากกว่านั่นเองนะครับเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ ข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะครับ ผมใส่รูสุดท้ายพอดีเป๊ะเลยนะฮะ สายเนี่ยเจาะรูมาค่อนข้างจะเยอะนะ แต่ว่าเกือบจะใส่ไม่ได้นะครับ อยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ถือว่าขึ้นข้อแล้วเท่มากนะ เรื่องดีไซน์หน้าปัดที่แบบมันมีความเป็นกึ่งกึ่ง skeleton นะครับ แล้วก็คู่สีดำเงินแดงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดู Sport มากๆนะฮะ และยิ่งมากับสายสีดำแบบนี้ด้วยนะ ผมว่ามันเข้ากันมากเลยนะครับ เรื่องโทนสีนะฮะ คือจริง ๆ มันออกแนวแบบมีความเดรสมีความแบบ luxury ซ่อนอยู่นิดนึงด้วยซ้ำนะครับ ด้วยดีไซน์แบบที่แบบหน้ามันยุ่งๆแบบนี้นะฮะ มองไกลๆเนี่ยมันก็จะดูแบบเป็นนาฬิกาที่หน้าปัดมีdetail เยอะหน่อยนะครับ แต่เรือนนี้เท่าที่ผมใช้ดูนะฮะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ อย่างแรกคือเรื่องของสายนะฮะ ด้วยความที่ texture ของสายเนี่ยมีความหนืดๆประมาณนึงนะครับ ไม่ได้เป็นซิลิโคนลื่นๆนะฮะ แล้วก็ดีไซน์ texture เขาเนี่ยจะมีร่องเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ วิ่งลงมาแบบนี้นะฮะ ซึ่งร่องพวกนี้มันเก็บฝุ่นดีมากนะครับ อย่างเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นนะว่ามีเม็ดฝุ่นแบบขาวๆเนี่ยเกาะอยู่แบบปะปลายเลยนะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้เช็ดยากมากนะ ยิ่งเอาผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับมาปาดลงไปนะฮะ ฝุ่นแบบมากกว่าเดิมอีกนะครับ ดังนั้นพวกนี้ถ้าเกิดจะเช็ดนะครับก็ต้องเอาน้ำอ่ะหรือว่าสำลีชุบน้ำนะฮะมาค่อยๆปาดออกนะครับ หรือว่าเอาผ้าไมโครไฟเบอร์ชุบน้ำมาก็ได้นะครับ ค่อยๆไล่ไปนะฮะ ปาดเป็นเส้นๆตามแนวเส้นของเขาอะนะครับ มันก็จะดูใหม่ได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยใช้ไปอ่ะมันก็จะมีฝุ่นมาเกาะอยู่เรื่อยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดแรกเลยนะที่คนใช้สายสีดำเนี่ยแล้วก็ texture แบบสากๆแบบเนี้ยต้องทำใจกันไว้นิดนึงอยู่แล้วนะฮะ ส่วนอื่นๆเนี่ยแทบไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะครับ ถือว่าเป็นเรือนที่โอเคนะ หน้าตาเนี่ยพอขึ้นข้อแล้วดูดีกว่าในรูปเยอะนะครับ ดูดีกว่ามากๆเลยนะฮะ ส่วนราคาเนี่ยอยู่ที่ 7,350 บาทนะครับ ก็มีขายมาพักนึงแล้วนะฮะเรือนนี้นะครับไม่ได้เป็นเรือนที่เพิ่งออกมาใหม่อะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าหน้าตาเนี่ยผมว่าก็ดูดีมากๆนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ตามไปดูในช็อปของ Swatch ได้เลยนะครับ จะเป็นออนไลน์ก็ได้นะครับ ยังมีสต็อกขายอยู่นะครับเรือนนี้นะฮะสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ